คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ขึ้นมาอีกบ่
เก่าสิบ่มาอีกบ่เพราะว่าตีลังกาสองเที่ยสามเที่ย
งวดนี้บ่พ่อ
เออ
มื้อมื้อนี้บ่ขึ้นมาอีกติ
สิบ่มาอยู่บ่คือจังใด
แต่ว่าอัน มื้อมาอันทายพ่อจ่อยนั่นมาสองสามเที่ยเนาะกบฮ้องเนาะ ว่ากบทางไหนมาฮ้อง
กบมาให้โชคนะพ่อเนาะ
แม่นพ่อจ่อยก็บ่คือก็บ่เคยเห็นกบแล่นมาหาคนกบป่าแหม
อืม
อืม
มื้อเลขออกพ่อจ่อยไปบายหลังตีลังกาสามเที่ย มันดีใจหรือมันจังไดก็บ่จัก
ครับ
ตีลังกาสามเที่ย
ตีลังกาคือเด็กน้อยตีลังกานี่แหม
เออ
อืม
เอาท้องปิ้นขึ้นจังซี่แหม
โอ้
เอาท้องปิ้นขึ้นนี่แหมโดดลงน้ำลึกๆก็กลับขึ้นมาเอาบ่ายหลังตีลังกาลงอีก
เออ ครับผม
เอ้า ดีใจบ่ซั่นดอก
อืม
กบ กบดีใจบ่พ่อ
โอเคใจ
แม่น ก็สิว่า
อืม
คิวบ่ก็สิว่าอั่นตัว
ครับ
เอามื้อเช้านี่ไปเอิ้นหาบ่เห็นมิดอ้อยจ้อยจักไปทางใดมื้อเช้านี่ ยังว่า
ไปเนาะบ่
หายครับ
เฮ็ดจังใดคันพ่อจ่อยนี่คันเลขฝันพ่อจ่อยนี่คิดว่าเป๊ะเป๊ะ
ลืมให้
เป๊ะ ๆ เลยนะพ่อเนาะ
เป๊ะเป๊ะทุกทุกงวด
อือ
ยังว่ายาย คันพ่อจ่อยฝันก็ โทรมาหาพ่อจ่อยในเด้อตีแล้วคันนั้นพ่อจ่อยฝันพ่อจ่อยสิบอก
พ่อจ่อยคันฝันติ
ออกคลิปออกไปแล้วก็ ตีแล้วก็บอกพ่อจ่อยนำแน่ครับ
ไปไสเนาะ
เพิ่นก็สิได้หลายอยู่ดอกติเดี๋ยวส่ง
อะไร
บ้านถือแต่เลขวิ่งวิ่งเจ็ด
เพิ่น
ซื้อเจ็ดศูนย์เบิกทรัพย์ก็ได้บ้านเจ็ดหนึ่งก็บ่มัก
ยังว่าเป็นเงิดยังว่า
แต่ว่าก็ฝัน ฝันแล้วนะพ่อเนาะ ฝันแต่ว่ามันยังไม่
แม่น ฝันแล้วมัน
มันบ่เป็น
ชัวร์
เป็นเลี่ยนล่างเป็นเฮาจื้อบ่ได้จังซี่แหม
โต
ครับ
อืม
มันก็บ่เป็นเลขจังซี่ล่ะ
อืม
คันเฮาฝันพอเลี่ยนล่างนี่คันเฮาจื้อได้แน่บ่ได้แน่นี่มันสิบ่เป็นเลขเลย
ครับ
คันเฮาฝันได้คือจังเฮาคุยนั่งคุยกันจังซี่
อืม
มันสิเป็นเลขเป็นเบอร์ครับ
อื
มันสิชัดเจน
ม
ก็คือเฮาไปกลเห็นกบเห็นปูเห็นหยังซี่ล่ะคือเฮาไปหาหยังกินจังซี่ล่ะ
ครับ
มันยังค่อยสิแม่นจังซี่ล่ะ อันนี้พ่อจ่อยสิปล่อยมื้อนี้คือเลขมีที่มาพ่อจ่อยเบิ่งงวดหนึงแล้วครับงวดเบิ่งหนึงเลขเขาเข้าครับ
อืม เออๆ
บาดนี้เป็นงวดที่สองพ่อจ่อยก็เลยเอามาปล่อยให้เพิ่นครับ
แต่
ครับ
เพิ่นก็โทรมาเลยจังซี่ล่ะ
ว่าเลข เลขฝันนี่รอก่อนนะพ่อเนาะอีกอีกจักมื้อพ่อ
แม่นครับเลข ประมาณบ่เกินอีก สองสามมื้อดอกคันเพิ่นสิให้
อ๋อ หาฝันคักๆ
อยู่อยู่ลอยอะไรอะไรนี่ล่ะเพิ่นสิให้ คันผู้ใดมาพ่อจ่อยก็สิปล่อยเลขตัวนี้ละก่อน
เป็นเลขมีที่มาเปล่าพ่อ
แม่นครับเพราะว่าพ่อจ่อยเบิ่งงวดหนึงแล้ว งวดที่ออกไปเมื่อวานนี่แหละ
อ๋อ
เขาครับ เรียกเขามาหน่อยๆตัวแต่เขาครับ
ครับ ยังไม่เคยออกที่ไหนมาก่อน
บอครับยังเพิ่นออกไส
แค่ดูว่างวดที่แล้ว
เลข แมนครับ
เข้า
หัวต้องงวดแรกครับ
ครับ
อันนี้เป็นงวดที่สอง
อื
แต่ถ้าเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่เข้าคันเข้าเข้าตรงๆครับ
ม
เข้าตรงๆเลย
ครับ
อืมบ่ต้องกลับบ่จ้าเลขเพิ่นนี่
บ่ต้องกลับ แม่นครับ
อืม
แต่ว่ามันสิแม่นบ่แม่นเราก็ค่อยค่อยเบิ่งครับค่อยเบิ่งค่อยดูว่ามันสิเป็นจั่งใด
ครับ
หนึ่งอาจมันสิเข้ากับเข้ากับเลขความฝันพ่อจ่อยก็ได้ คืองวดเบิ่งหนึ่งครับ มันเข้ากับเลขความฝันพ่อจ่อยครับสิบเจ็ดครับสิบเจ็ดเลยครับงวดเบิ่งหนึ่งครับ
อืม
ตรงๆ
ถือว่าเข้าเป๊ะ ๆ อยู่นะพ่อเนาะ
แม่นครับ ผู้ใดบ่ถือก็บ่ต้องเสียใจ ผู้ใด
ครับ
พ่อจ่อยก็ยังบอกแล้วว่าอย่าเอาแต่ตัวหนักๆหลาย
อืม
ครับ
คันตัวหนักมันก็คือหนักจั่งซี้ล่ะคันหยุมก็อย่าหยุมหลายหนึ่งคันบ่ถืองวดหนึ่งสองงวดสามงวดก็คือจั่งบ่มีเงินครับพ่อจ่อยบอกโลดเรื่องซื้อเลขนี่คันบ่ถืองวดหนึ่งสองงวดสามงวดก็คือยากครับ
<chuckles>
หาเงินยากแล้วครับ
อืม
คือพ่อจ่อยว่ามีเท่าใดก็ซื้อส่ำนั้นครับ มีน้อยเราก็ซื้อน้อยครับเราก็จ่งไว้ถ้าซื้ออยากซื้อกินครับ
ครับ
คุมื้อนี้เงินมันหายากครับ หายากอีหลีฝืดเคียงพร้อมครับพ่อจ่อยบอกว่าหายากฝืดแล้วก็ฝืดเคียงพร้อมครับ
แม่นอยู่ค่ะ
เพราะว่าเริ่มหายากเริ่มหายากไปเรื่อยๆปลายปีเท่าไรเริ่มหายากครับ อันใดก็มีแต่แนวแพงๆอันใดก็มีแต่แนวนั่นแต่ว่าเราไปซื้อมาแพงๆหาลางเที่ยก็ล้มเหลวครับ
อืม
ก็ล้มเหลว
ครับ
ก็คือเราค้าเราหยังนี่ล่ะเราซื้อเขามาแพงๆแล้วเรามาขายจั่งซี้ครับเกิดล้มเหลวก็มีครับบ่ได้ทุนคืนก็มีครับ
มันเทิงอากาศร้อนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้อากาศร้อนคักสองสามมื้อมานี่มื้อนี้ไคแหน่
แม่นเพราะว่าฝนมันสิริน
<laughs> สุด
<laughs>
มามาหาพ่อจ่อยเหงื่อย้อยเหงื่อยังมื้อนั้น
เพราะว่า อันนี้มันบ่แม่นเลขพ่อจ่อยฝันเด้อเป็นเลขมีที่มาครับ
จ้า
เพราะว่าพ่อจ่อยคัดแล้วคัดอีกเบิ่งแล้วเบิ่งอีกพ่อจ่อยเบิ่งงวดเบิ่งหนึ่งเลขเขามาสิบเจ็ด
ครับ
บัดนี้งวดนี้พ่อจ่อยก็เลยปล่อยให้เพิ่นครับ ปล่อยให้ผมนำแหน่จั่งซี้ล่ะ
อื
เพิ่นก็ว่าปล่อยให้ผมนำแหน่จั่งซี้ล่ะพ่อจ่อยก็ปล่อยครับ
ม ครับ
ปล่อยให้เพิ่น
อืมบางทีเพิ่นก็
ของ
อั่น ส่งมาให้เนาะ
แม่นครับ
เพิ่นก็อยากให้พ่อจ่อยปล่อยให้ก็มี
ครับ ก็คือว่าเลขของพ่อเนี่ยที่ให้มาก็เป็นเลขที่ขึ้นที่หัว
แม่น
คางคกเนาะ เพราะ เอ๊ย อะไรนะ กบ
กบครับ
ครับ แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง นะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ที่เรา
เพราะว่าอันนี้
ทำคลิปสุดท้ายอยู่
อึ้งขนาดพ่อจ่อยนี่อึ้งขนาด
ครับ
อึ้งที่เพิ่นตีให้พ่อจ่อยนี่ เพิ่นสิโทรมาหาพ่อจ่อยปั๊บเลย เลขบั้งไฟมีตัวเดียวพ่อจ่อย
อืม
เพิ่นสิบอกเลย เลขบั้งไฟมีตัวเดียวคือสิบเจ็ดเราบอกเลย
อืม
มันอยู่จริงๆนั่นคืออยู่แล้ว
ครับ
เราบอกว่า
มันอยู่แล้ว
มันอยู่แล้ว
อืม
เลขอยู่หัวกบนี่ก็เจ็ดเก้าหนึ่งแม่นบ่ว่าซั่นเจ้าก็ปิ้นหัวขึ้นหัวลงเอาเราบอกจะไปซื้อตาเก้าหนึ่งเราบอกเลยก็ซื้อสิบหกนำเราบอก
ครับ โอ้
พ่อจ่อยถึงได้ถือทั้งบนทั้งล่าง
ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอพ่อ?
แม่นครับถือทั้งบนทั้งล่างเลยพ่อจ่อยน่ะ
อ๋อ ครับ
อืมถือทั้งบนทั้งล่าง
อืม โอ้ ดวงเฮงนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เป็นความฝันนะพ่อเป็นเลขความฝัน
แต่ว่าเป็นหยังคือบ่กองจุนพูนถึงได้เงิน
<laughs> ขนาดถูกทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่นครับ
เออ
มันน่าสิได้หลายหลายหลายครับหลาย
บางบาง เอฟ ซี บางคนก็บอกว่าไม่เห็น อย่างเงี้ยนะพ่อ
บ่เห็นจังได๋
ครับ
ชีพของเฮฮานะครับ
อา
เฮฮานี่สิเว้าแล้วเว้าอีกครับ
อืมบาดนี้ เสียงโทรศัพท์พ่อเอา
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า
รับเบิ่งดูบาดนี้เพื่อ
แม่นครับ
เอฟ ซี ถือ
ก็คือว่าที่เลขขึ้นที่หัวกบ
แม่นครับพ่อจ่อยก็เห็นด้วยตาพ่อจ่อยเองพ่อจ่อยจงค่อยเสีย
อา แม่นบ่ ใช่ ใช่ หนึ่งเจ็ดเก้า ไหมพ่อ?
หนึ่งบ่แม่นหนึ่งเจ็ดเก้า
หนึ่งอะไรนะ?
เจ็ดเก้าหนึ่งครับ
เจ็ดเก้าหนึ่ง
แม่นครับ
ครับ ก็ตัดเล่นเอา
แม่นที่แรกวันนี้เฮฮาเพิ่นว่ามันเฮฮาเพิ่นเพิ่นตัวจังซี่นะ
ครับ
วันนี้เพิ่นก็เลยซุ่มใส่ไอ้โทรศัพท์เพิ่นน่ะหัวกบหมูกุกซ้ำเปีย
อา
ตัวเลขเจ็ดนี่อยู่แก้มตัวสิบตัวสิบเก้านี่อยู่เทิง
อืม
พ่อจ่อยเห็นด้วยตาพ่อจ่อยเองป๊าดืโธ่ว่าบ่บ่น่าคิดเลย
อ ม ครับ
พ่อจ่อยก็เลยฟ้าวไปซื้อไว้นั่นล่ะแล่นหาซื้อจนเขาเซาขายครับเก้าหนึ่ง้
โอ
แล่นซื้อคักอีหลีซื้อจนฮอดมื้อเลขออก
ครับ
แล่นมื้อวานนี่ก็ไปจนตะเวนเที่ยงค่อยมาบ้าน
อ้อ
อืม
อืม
นั่นล่ะ
คือไปหาซื้อแล้ว
แม่นหาซื้อไว้หลายแล้วมันก็อยากอยากได้อีกจังซี่ล่ะเลขสิบเก้าน่ะเลขเก้าหนึ่งน่ะ
ครับ อืม วันนี้ก็เลยมีเลขมีที่มาต่องวดไว้ก่อนเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับเพราะว่าเลขก็น้อยหางพ่อจ่อยก็เลยเอามาปล่อยให้เพิ่นครับ
ครับ แต่ความฝันนี่ยังไม่ชัวร์
ยังครับ มันเป็นมันเป็นแบบเลอเลี่ยนเป็นแบบเฮาจื้อบ่ได้จังซี่
ครับ
มันก็บ่เป็นเลขครับคันเลขเฮาผู้ใดฝันนี่พ่อจ่อยสิบอกเลยคันว่าจื้อบ่ได้นี่บ่แม่นเด้อ
อา ครับ
แม่น
แสดงว่าไม่เข้าแล้ว
บ่เข้าบ่ได้แล้ว
อืม
บ่รู้เรื่องก็คือเฮาหว่านปลาลงไปปลาออกแหน่ะ
ครับ
อืม
มันสิคือเฮาไปตึกแหล่ะคันเฮากำได้ใส่ของนั่นนั่นล่ะคือความจริง